หนูเล็กก่อนบ่ายคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นะคะได้มีการออกมายืนไลฟ์แล้วร้องไห้
ใช่
ชาวเน็ตก็เอ้าพี่หนูเล็กเกิดอะไรขึ้นทำไมไลฟ์ไปร้องไห้ไป
ดราม่า เออ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ทีนี้ เขาบอกว่าเขาซึ้งใจ เขาซึ้งใจมากๆเพราะว่าเขาอะไลฟ์ไปน้ำตาไหลไปบอกว่าตัวเองยืนยาวยืนนะขายของตั้งแต่สองทุ่มถึงตีหนึ่งมีคนเข้าเข้าออกออกมาดูไลฟ์เนี่ยไม่ถึงร้อยคน
ค่ะ
แต่เขาขายของได้ แล้วเขาซึ้งใจเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเขาในวิกฤตโควิดแบบนี้ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยคงแย่ หลายคนก็บอกว่า ต้องสนับสนุนสิเพราะหนูเล็กเป็นคนขยันมากแล้วก็ป่รับตัวเก่งมากหนูเล็กรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยไปฟังกันค่ะ
ใช ค่ะ
ก็โอเคค่ะ เพราะว่าหนูเล็กอ่ะคือเราขายออนไลน์มานานแล้วเนาะก็ลูกค้าก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้ามาจากหนูเล็กก็คือดีแน่นอน ไม่คือเขาเรียกอะไรตรงปกแน่นอนอะถ้ามาจากหนูเล็กอ่ะคือหนูเล็กอาจจะไลฟ์สดขายหลายอย่างทั้งของใช้ของกิน แล้วก็ของที่ทำบุญด้วยเหมือนเสื้อผ้ามือสองเราจะเราจะไลฟ์สดเพื่อที่จะเอาเงินไปทำบุญ คือมันมันมันเหนื่อยอ่ะมันตั้งแต่สองทุ่มอ่ะตัวเองแล้วก็พูดด้วยแล้วก็ขายไปด้วย แล้วก็คุยกันไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องตอบเองด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้ามือสองเราไม่ได้ให้แอดมินตอบ คือแบบน้ำตาจะไหลจริงๆนะ เพราะว่าลูกค้า เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมไปนอนอ่ะเขาบอกว่าถ้าหนูเล็กขายเขาก็ซื้ออะอะไรแบบเนี้ย พี่เชื่อไหมคือทุกคนที่เข้ามาไม่ถึงร้อยอ่ะ ซื้อทุกคนอ่ะ ไอ้คำว่าท้อไหมไม่ได้ท้อ แต่แค่เรารู้สึกเหนื่อยในตอนนั้น แล้วก็รู้สึกว่ามันนานเกินไปที่เรายืนแบบเนี้ยสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม ห้าทุ่มห้าหกชั่วโมงอ่ะ เออเราไม่เคยนานขนาดนี้ปกติคือชั่วโมงนึงมากสุด ก็คือพูดง่ายๆเลยตอนเนี้ย รายได้ก็มาจากออนไลน์อ่ะ คืองานในวงการก็ไม่ได้มีเยอะมากนะคะ ก็มีมาเรื่อยๆ แต่มันไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อน เรารู้สึกดีใจมากเหมือนมีเพื่อนนะคะแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูกค้า เป็นทั้งผู้มีพระคุณที่คอยอุดหนุนอย่างเงี้ย เราแบบตื้นตันมากๆจริงๆนะ
โอ้ยินดีกับหนูเล็กมาก
ชวนยายจ้าจ๋ามาไลฟ์สดยายจ้าจ๋าบอกฉันกลัว
ๆฉันพูดไม่เก่งอะไลฟ์สดอะเธอไลฟ์สดมันมันยากนะแอนนา
ก่อนหน้านี้แตงโมก็พูดแบบเนี้ยเธอ เธอเชื่อไหมวันแรกที่ไลฟ์กันอ่ะแตงโมบอกว่า
เธอ
ไม่เอาอ่ะไม่ไลฟ์อ่ะเธอฉันขอเว้นไว้อย่างหนึ่งแต่สุดท้ายอ่ะตอนหลังไลฟ์เองไลฟ์เป็นไลฟ์ เธอเชื่อป่ะแตงโมชอบไลฟ์ขายของนะ
เธอฉันมี
พอไปทำมา
ฉันมีความลับจะบอกเธออย่างหนึ่ง
ว่า
ฉันเคยไลฟ์สดอยู่ใน Facebook ของฉันพิมรตาเดชอุดมมีคนมาดูฉันห้าคน
แล้ว เธออย่าไปซีเรียส
ฉันเสียใจมากฉันแบบ ฉันไม่รู้จะ
เธอเธอรู้ไหมว่าการที่เริ่มต้นเป็นเน็ตไอดอลของฉันคือการเริ่มไลฟ์สดคนดูสิบคนเองฉันคุยกับหน้ากล้องเนี่ยคนดูสิบคนแล้วพูดคนเดียวโดยที่ไม่มีใครมาคุยด้วยไม่มีใครมาส่งบทไม่มีใครมาบอกอะไรแต่ฉันก็คุยและการขายของของฉันฉันเริ่มจากการที่ขายของไปแล้วโดนบูลลี่ว่า โอ้โห ผิวคล้ำขนาดนี้ยังกล้ามาขายสบู่แบบกำจัดเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฉันก็เลยบอกว่าก็ฉันเป็นแม่ค้า ฉันไม่สามารถเลือกสินค้าที่เหมาะกับฉันแล้วฉันมาขายได้ ฉันขายทุกตัว ฉันขายหมดเลย ตอนหลังนะ จากที่ฉันเคยโดนบูลลี่อ่ะ ฉันโดนบูลลี่เมื่อปีที่แล้วโดนประมาณตุลา เธอใช่ไหมระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน
ค่ะ
ฉันเอาชนะตัวเองอ่ะ ปัจจุบันฉันขายของได้แล้วนะ
อุ้ย
จริงๆ
เธอเทรนฉันหน่อยสิ
ใครจะบอกว่าเราไม่สวยเราใครจะมาด้อยค่าเรายังไงก็ตาม แต่เราอย่าด้อยค่าตัวเอง
เผ็ดมันส์บันเทิง